ครับ วันนี้มาสมัครเรียนนะครับที่โรงเรียนเบญ ห้อง YSP นะครับ ก็เริ่มมาต่อแถวกันเยอะเลยนะครับ
YSP AP ตรงกลางแล้วก็ตรงนู้นเป็น EP
วันนี้รับสมัครเป็นวันแรกนะครับวันที่ 19 มีนาคม 2564 นะครับก็จะมีห้อง EP นะครับ ห้อง EP ห้อง AP แล้วก็ YSP นะครับ ซึ่งน้องอิงนะครับเพิ่นมาสมัครนะครับ YSP นะครับ
ทดสอบทดสอบ ทดสอบ 2 3 4 ทดสอบ
เป็นวันแรกเลยนะครับวันนี้ 19 มีนานะครับผม
ครับ โอเค
มาสมัครเรียนห้องพิเศษของโรงเรียนเบญจมมหาราชนะครับ เป็นสมัครเป็นนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์นะครับผม YSP น่าจะแยกเป็นแต่ละห้องแต่ละแถวนะครับผม ห้องแถวยาวน่าจะเป็น AP นะครับผมห้อง AP YSP อาจจะยังไม่เยอะนะครับวันแรกนะครับแต่ YSP นี่เอาแค่36 คนนะครับผม แล้วก็จะมี EP แล้วก็
ทดสอบทดสอบ
AP นะครับไม่แน่ใจว่า EP หรือ AP รับอยู่2ห้องนะครับแต่อีกห้องหนึ่งรับ3นะครับ แต่นักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์นี่รับแค่1ห้องนะครับ36 คน นะครับ36 คนนะครับผม
ท่านผู้ปกครองครับ นักเรียนที่จะมาสมัครในวันนี้นะครับ
ส่วนมากนี่ ใส่แว่นก็เยอะนะครับผม
ก่อนที่จะเปิดการรับสมัครตามเวลานะครับ 8:30 น.
พอดี นะครับ
จะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการ กลุ่มบริหารวิชาการนะครับได้มาพบปะ
ฝ่ายพิธีกรก็ได้ดำเนินการนะครับ
ก่อนที่จะเริ่มทำการ
สมัคร
ให้พวกเราได้ walk in เข้าไปเพื่อสมัครในวันนี้เรียนเชิญท่านรองครับ
มาสมัครวันแรกนะครับผม
ครับสวัสดีตอนเช้านักเรียนทุกคนและผู้ปกครองที่เคารพรักทุกท่านครับสวัสดีครับขออนุญาตนิดนึงเพื่อพบปะกับนักเรียนที่จะสมัคร
ฝ่ายพิธีกรนะครับ จะ พบปะนักเรียนที่มาสมัครนะครับ
เข้าเรียน
จะเด็ก
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงที่
สอบวันที่ 3 นะครับ 3เมษายน
4 โรงเรียนเบญจมมหาราช ผมนายอานนท์ จันทโสมรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ
จะมืดๆหน่อยนิดนึงครับ
ต้องขอต้อนรับนักเรียนและผู้ปกครองด้วยความยินดียิ่งขออนุญาตเรียนว่าในการสมัครสอบในครั้งนี้ปีนี้เราจะเพิ่ม
ฝ่ายพิธีกร
วิชาคำนวณเข้าไปอีกนะครับสถิติอะไรต่างๆความน่าจะเป็นก็ ตามเอกสารที่นักเรียนได้ดูข้อสอบนั้นเราใช้ข้อสอบของ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒทั้งวิทย์คณิตอังกฤษนะครับแล้วก็มีวิชา สถิติคำนวณเพิ่มเข้ามาอีก3วิชา4วิชาตามที่ เห็นในเอกสารนะครับ
คนมาเยอะแยะเลยนะครับ
แล้วก็ขอเรียนว่า
มืดๆ
ในการตรวจแบบทดสอบทางมหาวิทยาลัยจะดำเนินการทั้งหมด สำหรับโรงเรียนเรานั้นมีหน้าที่รับสมัครและก็จัดลำดับห้องสอบให้กับ นักเรียนให้ผู้ปกครองได้รับทราบและก็เข้าสอบตามวันเวลาที่กำหนด คือวันที่ 3-4 เมษายนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นขอเรียนว่าวันนี้วันที่ 19 เราสมัคร หนึ่งเตรียมมาไว้คืออะไรครับใบสมัครมีแล้วอันที่สองคือในเรื่องของ บัตรประจำตัวประชาชนที่ทางราชการออกให้เป็นต้นฉบับ แล้วก็ถ่ายสำเนารับรองสำเนาถูกต้องโดยผู้ปกครองด้วย เพราะว่าเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่สามารถทำหน้าที่การรับรองได้เพราะฉะนั้นขอเรียนว่าให้ผู้ปกครองรับรองถ้านักเรียนรับรองแล้วก็ให้ผู้ปกครองรับรองด้วยนะครับว่าสำเนานี้ถูกต้อง
เออ เออเออ ครับ
แล้วก็ตามด้วย รูปถ่าย1 นิ้วครึ่งจำนวน2แผ่น แล้วก็ตามด้วยเงินค่าสมัครเตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อย ก็ขอเรียนว่าในการสอบเข้าห้องเรียนไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนพิเศษห้องปกตินั้น ผู้ปกครองอย่าไปเชื่อคำแอบอ้างใดๆว่ามีใครจะสามารถช่วย ลูกของท่านเข้าเรียนได้ขอให้ลูกของท่านตั้งใจสอบในรายวิชาที่ โรงเรียนกำหนด ได้กำหนดไว้พร้อมกับ
เอาเลย
คณะกรรมการรับนักเรียนระดับสถานศึกษาและได้รับอนุมัติจาก คณะกรรมการรับนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับจังหวัด อันนี้ขอเรียนให้ท่านทราบว่าอย่าไปเชื่อคำแอบอ้างใดๆว่าใครจะสอบได้
200 ได้เนาะ แม่ตังให้หรือยัง 200
ข้อสอบตัวนี้เป็น
เดี๋ยวเด้อ
ข้อสอบที่เป็นปรนัยสามารถตรวจสอบได้ เราจะเรียกข้ามไม่ได้โดยเด็ดขาด เพราะฉะนั้นขอแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบ ให้มีความเชื่อมั่นในสถาบัน การศึกษาโรงเรียนเบญจมมหาราชของเรานะครับขอให้เกิดความเชื่อมั่น
ค่าสมัครจักบาทก็มื้อนี้
ในการ
เออ
ตั้งแต่ประกาศรับสมัครนะครับ ก็ เอกสารต่างๆที่นำมาจากโรงเรียน อย่าลืมว่า ให้ มีความ ท่านถ่ายสำเนาไว้ด้วยเพื่อเผื่อมันสูญหายนะครับ
จังว่าติล่ะ
ปพ.
เดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้ดอกสมัครแล้วก่อน
ที่นำมาจากโรงเรียนเดิมนะครับเอาไปยื่นนั้น
แม่น
นักเรียนอย่าลืมว่าเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ครับ 2.75 ใช่หรือไม่สามารถตรวจสอบได้ ตัวที่เอามาตัวจริง บางคน อาจจะไม่ถึง ให้ดู
อืม
ในคู่มือนะครับว่าที่ซื้อไปนั้น เขาระบุเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่เอาให้ชัดเจนอันนี้ขอเรียนเบื้องต้นให้กับผู้ปกครองได้รับทราบ 8:30 น.เราจะเริ่ม
เดี๋ยวค่อยไปซื้อก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยไปซื้อ
ทำการสมัครทันทีและ
โอ้ยเดินไปตรงฝั่ง
เออ
16:30 น.เราจะปิดการรับสมัครทุกวัน
น้องยิ่งได้ที่เก่า
แล้วก็จะสรุปให้ทราบ
เหรอเออ
เออนับมึงสิล่ะใครอยู่ในเด็กตัวเดียว
ทุกวันว่ามี
เหรอ
นักเรียนเข้ารับสมัครในแต่ละโปรแกรมเท่าไหร่ ในการรับสมัครนั้นนักเรียนอาจจะสมัคร ได้หลายโครงการ แต่เวลาสอบได้โครงการเดียว
อืม
และไม่มีการเลื่อนไหล
อืม
นักเรียนสมัคร YFP ก็จะสำรองเฉพาะ YFP ไปเข้าห้องอื่นไม่ได้เหมือนทุกปีนะครับเพราะปีนี้เราจะไม่
<chuckles>
clearing house เราจะไม่ให้ยืนยันสิทธิ์
อืม
และหรือว่าเลือกตัวอื่นแล้วก็เลื่อนไป เพราะฉะนั้นเราเลือก AP เอา AP YFP เอา YFP ตัดสินใจให้ถูกใครเอา EP ก็เอา EP แต่ถ้าหากว่า ปีที่ผ่านมานั้นได้แล้วก็สามารถ
นี่บ่ห้องเพิ่นนี่บ่ โหตั้งยาวเลยห
ถ้ามีคนเลื่อนไป้อยู่โครงการ
องนั้นห้อง AP ห้องยาว
AP
YFP เนี่ย
YFP ก็จะเลื่อนขึ้นไปแต่ปีนี้ไม่มีเพราะฉะนั้นก็ขอแจ้งให้ผู้ปกครองทราบว่า
ไม่มี ฮะ
มันเด็กมันจะมาสอบเยอะอยู่
โปรแกรมใครโปรแกรมเราเท่านั้น
บ่
ถ้าถามว่า
เออแต่ถ้า EP น่ะจะบ่ปานใดเพราะว่ามันต้องภาษาอังกฤษนำ
สมัคร ทุกโปรแกรมได้ไหมได้
เออ
ถ้า EP น่ะค่าเทอม 30,000
แต่วัน สอบได้โปรแกรมเดียวเพราะวันเวลาเดียวกันครับคือวันที่
อันนี้ AP มั้งน่าจะ AP
3 วันที่ 4 เมษายนนี้ขอแจ้งให้ผู้ปกครองรับทราบ
AP น่ะหมื่นกว่าบาท
ก็ขอต้อนรับพวกเราด้วยความยินดียิ่งนะครับถ้ามีสิ่งใดที่ไม่สามารถตัดสินใจได้เรามีโต๊ะ กรรมการกลางอยู่ทางด้าน
ป้าไปแนบกับลูกหน่อยเด้อเผื่อลูกทำอะไรไม่ถูกเห็นไหมนะเห็นไหมนะเขาพาลูก
หน้าเวทีหอประชุมแห่งนี้
เขียนหมดแล้ว
ให้เฉพาะนักเรียนเข้า
ฮะ
เขียนเสร็จแล้วหมดแล้ว
มานะครับอันนี้ขอเรียนให้ทราบว่าถ้าขาดเหลืออะไรลูกค่อยวิ่งออกมากับ คุณพ่อคุณแม่ทางด้านนอกหรือผู้ปกครองครับครับก็ขอให้ทุกคนนะครับ
ครับก็จบแล้วนะครับการ
โชคดีในการสมัครสอบและสอบให้ได้
แนะนำผู้เปิดสมัคร
ทุกๆคนครับขออำนวยอวยพรใครไหว้ขอให้สอบได้นะครับ ก็ขอบคุณครับโชคดีมีความสุขทุกๆคนครับสวัสดีครับ